วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่สาม ข้าพเจ้านาย Suchat L.401 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโส ติ เมโหตุสัพพทา เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละ วัตถุ มะหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะ มัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพ เพเหวะ อะระหัน เตหิ ทะสะหิ จะ โลกะ ธาตูหิ เทวตา เยภุมเยนะ สันนิปะติตาโหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทะ ทาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตะทะ โห อะยังโข ภะคะวา สังเกสุ วิหะ ระติ กะปิวัตถุ สมิง มะหา วะเน มะหะ ตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสหติ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิโลจะโลธาตูหิ เทวตาเยภุมเยนะสันนิป ตตาโหติ ภะคะวันตัง ทัน ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัสจะ อัญญูนะมะยัมปิเยวะ ภะคะวา เตนุ ปะสังกะ เมยามะอุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาถา ภาเสยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยถาปินามะ ภะละวาปุริโส สัมมิชิตังวาพาหังปาสาเลยะ ปาสาลีตังวาพาหังสัมมิเชยะ เมวะ เอวะเมวะ สุทาวาเวสุเทเวสุอันตราหิติภะคะวะโตปุระโต ปาตุระหังสุเออะทะโข ตาเทวตาภะคะวันตังอภิวา เทตวาเอกมันตัง อะทะสุเอกมันตังทิตะโขเอกเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปะวะนัส สมิง เทวกายาสมาคตา อาภะตัมมาอิหังธัมมะสมะยัง ทักขิเตเยวะอะ ปาราขิตาสัง คติ อะทะโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันติละภิกขโวสมา ทะ หังสุจิตตังอัตโน อุชุกะมะกะสัง สาระทีวะเนตะนิคะ เหตวา อินทริยานิ ละขันติปะทิทิตาติ อะทะโขอะปะ อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาชีลังเชตวาปะลีขัง อินทคีลัง โอหะจะมะ เนชาเตจะ ลันติสุ ทาวิมะลา จะชุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโขอเปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขะ มิสันติอะปายะ ภูมิง ปะหายะมานุสังเท หังเทวกายัง ปะริปู เร สันตีติอะทะโขภควา ภิกขูอามันเตสิ เยภุมเยนะภิกขเว ทะสะสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนะนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุงอะ ตีตะมันทานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควตานังเอตะ ปะ ละมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาอะเหสุงเซ ยะถาปิไมหังเอตะละหิ เยปิเตภิกขเวภ วิสันติอนาคตะมันทานังอะระหันโตสัมพุทธา เตสัมปิภควตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาภ วิสันติ เสยะทาปิไมหังเอ ตะละหิ อาจิ คิสะสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตะ ยิสามิ ภิกขเวเทวานังสามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนา มานิตังสุนาถสาธุกัง มะนะสิกะระโถสาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจะโสสุงภควาเอเต ทะโวจะ สิโลกะมะนุกะสามิ ยะถา ภุมมาตะทัสสิตาเยสิติ คิริคัมภะรังปะหิตัตตา สหาหิตาปะถูสีหาวะรัสสีนา โลมะหังสา ภิ สัมพุโน โอทาตะมะนะสาพุทธาวิปัสสันนะมะนา วิลาภิญโญปัญจะสะเต ยะตะวาวะเนกาปิละวะทะเวตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสารเนละเตเทวกายะ อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอะปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสานานัง เตสัมปา ตุละหุญาณังอะมะนุสานะทัสสะนัง อัปเปเกสตะมัน ทักขุงส สะสิงอัฏฐสัตตะ ลิงอะมะนุ สานะ มัทธสุง อัปเปเกนัต ตะมันทะขุงทิสาสัพพา พุทธาอหุงตัญจะสัพพังอภิยายะ วะวิติ วานะจะคุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสารเนละเตเทวกายะ อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตะยิสามิ คิลาหิ อนุปุพะโส สัตตะสะ หัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวันตะทาอิติมันโตชุติมันโตภนะวันโตยะสสิโนโมทะมานา อภิกามุงภิกขุนัง สามีติงวลังชะสะหัสสา เหมะวะตายักขานานันตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสะสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง สาตะคิลาติสา หัสสายักขาอานันตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสะสิโน โมทะมานา อภิกามุงภิกขุนังสามีติงวะนัง อิเจโตโสละ สหัสสหัสสายักขาวานันตะ วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสะสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตายักขา อานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสะสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวะนัง กุมพิโลราชคะหิโกโว ปุรัสสะนิเวสนัง ภิญโญนังสตะ สหัสสังยักขา ปะยิรุปาสติ กุมพิโลราชคะหิโก โสปาคะสมีติงวนัง ปุริมันจะทิสาราชา ทะตะรัตโถ ปะสสิติคัพ ธัมพานังอธิปาติมหาราชายะ สสิโสปุตาปิตัสสะภะหะโวอิ อินท นามา มะ ทัพพะลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง ทักขินันจะทิสัง ราชาวิรุ โธตัปปะสาติ กุมภาฐานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปิตาปิตัสสะภะหะโวอิทา มานามามักมะพะหะพะลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสสิโนโมทะ มานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง ปัญฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุ ตาปิตัสสะภะหะโวอิทะ นามา มหะพะลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสติโนโมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง อุตรัญจะทิสาราชากุเวโรตัป ปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชาย สสิโสปุตาปิตัสสะภะหะโวอิทะ นามา มหะพลาอิทธิมันโตชุติมันโตมานะมันโต อภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง ปุริมะทิสังทะตะรัตโถ ทักขิเนนะวิรูหะโกปัญฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จันตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัตทัตละมานะอัทัสสุงวะเลกาปิละวันตะเว เตสังมายาวิโนทาสาอะคูวันจะนิกาสถา มายากุ เวทุเวเนทุวิ ลูจะ วิทุโตสหจะทะโนกา มะเสโถ จะกานุมัตถุนิ นันทุจะ ปะนะโถอะปะมัญโญจะเทวสุโตจะ มาตะลิจะ ตะเสโนจะคัตถโพนะโหราชาชะ โนสะโพอาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพะลูสุริยวัจจสาเอเตจันเย จะราชาโนคันท ภาสหรานุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงวนัง อะทะคูนาภสานาคาเว สาลาสหตชกากัมพะ รัสสตะลาอาคูปายาคะสหยาภิโตยามุมา ทะตะรัฏฐาจะอาคูนา ยะสันนิโนอาวา วันโนมะ หานาโคโสปาคาสะ มิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหะรันติทิพพาทิชาปักขิวิสุทะจักขูเวหายา สาเตวันนะมันนะปิตา จิตตสุปันนาอิติเตสา นามังอภยันตทาอาคะราชานะมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิวุโต สันหานิ วาจาขิอุป วะยันตา นาคาสุปันนาสารณะมะกันสุงพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราชิตาภาตโล วาสวันเสเตอิทิมันโตยะสสิโน กาลกัญชามหาพินสมา อสุราธานะเวคะสาเวปจิติสุจิจะปะลา ลาโทนะมุจิสห อุตานังสัพเพ เวโรจะนะ มากาสันนัตถิติวายะถัง เสนัง อาหุปะทันมุปาคะมุง สมะโยธานิพันทันเตภิกขุนังสามีติงวนังอาเปจะ เทวาปะทวีจะเตโชวาโย ตะคา ทาขะมุงวาลุมาวาลุนาเทวโสโมจะ ยะสสาสหเมตตากรุณายิกายิกาอาคูเทวยะสสิโนสะ เสทะสะ ทะสะทากายาสัพเพ นานัทธวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกุนังสามีติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยะมาจตุสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุริตา สุริยะ สูป นิสาเทวาสุริยะมาคู ปุริตา นะขติปุระขิตวาอาคูมันทะพะละหะ หะกาวาสูนัง วาสโลเททะโข สัก โกปาคะปุรินทโททะเลเส ทะสะทากายาสัพเพ นานัตถวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตอัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสามีติงวนัง อะทาคูสะหะภูเทวาชะละมะ คิสิขาลิวาอะทิ ทะละกาจะโลชาอุ มา ปุพะ นิกาสิโนวะลุนาสะ มะธัมมาอตุจา จะอะนาชกา สูเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสนะ เนสิโน ทะเลทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานะตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะตะติโนโมทมานาอภิกามุภิกุนังสามีติงวนัง สะมานามะ หาสะมานา มานุสามานุสุตตะมา คิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมะโนปะทูสิกาอะทาคู หะระโยเทวาเยจะ โลหิตะวาสิโน ปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทะ เลเสเต ทัสทากายาสัพเพมานาตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกุนังสามีติงวนัง สุกากา ลุมหาอลุมาอาคูเว คะนะสาสหะ โอทะตะคา ปาโมขาอาคูเทววิจักขณา สันทา ราคะมิสกาจะยัญญสสิโนยถาอาคาปชุมโยสิกานา สัทเทเทวยิกาสัพเพอนันตวันนิโน มานุเยนะอาสนุเจวาสันติจาสหะ ปะวุทัชเชมัคคิลังโอทะติตะนาสวัง ทักเขโค ขะตะลังนาคังจังทังวัน อานิตาติตังสุตปมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหะ สะนังกุมาโรตโสโสคาคา วานัง สหัสสิโลกายังมะ โสทะเลตังมหริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิวัตกันเตลินเทเทวฟาสะ พะลัมหะมะเกมาละเสนาอภิภิกามิปัสสะ กันหัสสะมิทิยัง เอทะคันหะพัฒนา กัน ทะเสนะอะ ปายาสีปณิตาตาละมะหะจะ กะลังกันตวาเกละวังยะถาปะรุสเก เมโขทะนะยันโตวะสชุโกตะสาโถ สังกุโธอะสะมะวะเส ตัญจะสัพพังอภิยายะ วะวะคิตวา จักขุมาตะโตอามัน ตยิสัทธาสาวเกสารณีรัตเตสามารัสเสนา อภิกันตาเตวิชาทะ ภิกขโวเตจะวันตะปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสาสารนัง วีตะราเคหิปกามุงเนสังโล มัมปิ อิข ยุง สัพเพวิชิตะสังคามาภยาติตายะสันนิโน โมทานิระหะสาวกาเตนะชะสะสุติ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณะสิยัง วิระหะติ อิสิปะ เตนะ มิคะเทยะ ตะ ตะคะโลวะ ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ